สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเชฟวิชิตมุกุระเช่นเคยนะครับในรายการยอดเชฟไทยครับทุกวันพฤหัสบดี 4:30 นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วตลอดทั้งเดือนนี้ท่านผู้ชมครับผมแนะนำเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบของอาหารที่ทำให้อาหารเนี่ยชูรสชาติมากยิ่งขึ้นสัปดาห์นี้ผมก็มีน้ำจิ้มครับที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับน้ำจิ้มที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปเนี่ยแล้วเรียกว่ามันเป็นองค์ประกอบสำคัญของอาหารนั้นๆทีเดียวที่ทำให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วดูแล้วมันรู้สึกว่าใช่เลยต้องจิ้มอันนี้แหละผมเอามาฝากท่านผู้ชม3สูตรเด็ดกันเลยทีเดียวครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดในการขั้นตอนวิธีการทำเนียบทีเดียวท่านผู้ชมครับเรียกว่าท่านผู้ชมได้ฟังไปแล้วเนี่ยทำตามได้อย่างสบายเลยสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับเอาใจช่วยเขาด้วยนะครับว่าจะปรุงอาหารกันเก่งมากแล้วเพิ่มขึ้นมี skill มากขึ้นแล้วหรือยังนะครับและก่อนที่จะไปชมทั้งหมดของรายการนะครับเดี๋ยวเราไปพักเรียกน้ำย่อยกันร้านนี้ก่อนครับในช่วงของยอดร้านเด็ดครับช่วงยอดร้านเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ขอบอกเลยไม่มีคำว่าเซ็งเป็ดแน่นอน ยอดร้านเด็ดวันนี้ขอนำเสนอร้านสุชินเป็ดย่าง เป็ดย่างสุดเด็ดที่อร่อยถูกใจคนในย่านเหม่งจ๋ายอย่างมาก เพราะในหนึ่งวันเป็ดจะออกประมาณ 30-40 ตัวกันเลยทีเดียว เรามาเริ่มกันที่บะหมี่แห้งเป็ดย่าง เลือกใช้เส้นบะหมี่อย่างดีเสิร์ฟพร้อมกับเป็ดย่างอร่อยจนแทบหยุดไม่อยู่ มาที่เมนูข้าวกันบ้าง กับข้าวหมูแดงหมูกรอบชามโตจานนี้ ที่มีทั้งหมูแดงหมูกรอบทำให้อร่อยยกกำลังสองไปเลย สดน้ำร้อนๆกับเกี๊ยวกุ้งชามนี้ บวกกับเกี๊ยวกุ้งคำโตอร่อยแน่นๆเต็มปากเต็มคำ และถ้ามาร้านนี้แล้วไม่สั่งเป็ดสับก็ถือว่ามาไม่ถึง เพราะเป็ดย่างของทางร้านนั้นย่างจนหนังกรอบ สับเป็นชิ้นพอดีคำ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดที่เจ้าของร้านปรุงเองกับมือ มีน้ำตาลทรายสูตรเฉพาะของทางร้าน ตัดรสเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชู เพิ่มความเข้มข้นด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง สุดท้ายใส่ลงในพริกสด แค่นี้ก็ทำให้เป็ดย่างน้ำจิ้มรสเด็ดจานนี้ อร่อยเด็ดทุกคำถูกปากคนในย่านเมงจ่ายไปเลย